โอเคครับสวัสดีครับยังอยู่ที่แปลงพนัสนิคมนะครับผมอ่าทีนี้นะครับเผอิญ สังเกตวันนี้เราจะพามาดูแล้วก็ดูสังเกตต้นทุเรียนนะครับจะมีต้นทุเรียนเนี่ยเอ๊ะอาการใบเหลืองใช่ไหมครับใบเหลือง อันนี้เนี่ยเกิดจากอะไรเอ่ยนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเกิดจากการขาดธาตุอาหารหรืออะไรจริงๆไม่ใช่นะครับถ้าเราพิจารณาเนี่ยถ้าเหลืองจากปุ๋ย แสดงว่าอาหารไม่พอหรือเหลืองจากน้ำแสดงว่ามันต้องมันต้องเหลืองทั้งต้นใช่ไหมครับการเหลืองจากปุ๋ยหรือเหลืองจากน้ำเนี่ยต้องเหลืองทั้งต้นนะครับอันเนี้ยออกเหลืองอมเหลืองนิดหน่อย ถ้าน้ำไม่พอไม่ใช่แล้วมันต้องเหลืองทั้งต้นเราลองมาดูเราดูดูรอบต้นนี่ปรากฏฝั่งนี้มันไม่เหลืองเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ยังไม่เหลืองฝั่งนี้ยังเขียวอยู่นะครับฝั่งนี้ยังเขียวอยู่เลย นะครับตรงนี้ก็ยังเขียวสดอยู่นะครับ นี่ทั้งที่เป็นใบแก่เหมือนกันครับพี่กิตแต่ยังเขียวสดนะ
ครับ
อ่าไม่เหลืองแต่อันนี้ไอ้ฝั่งนี้นะมาดูซีกนี้ ซีกนี้เห็นไหมซีกนี้เป็นใบแก่เหมือนกันแต่เหลือง แสดงว่าเกิดจากบางอย่างครับซึ่ง อ่าอันนี้ไม่ใช่โรค แล้วก็ไม่ได้มาจากแมลงด้วยมันเป็นอาการปกติของหน้าแล้งคือ sunburn sunburn ก็คือแดดเลียนะครับแดดเลียโดยส่วนใหญ่จะเกิดทางทิศตะวันตก ของแปลงนั้น ซีกซีกของลำต้นทางทิศตะวันตกเท่านั้นแต่ว่าซีกที่เราไปดูเมื่อกี้คือซีกตะวันออกเพราะงั้นซีกตะวันออกเนี่ย แดดมันจะค่อนข้างความเข้มแดดเนี่ยจะต่ำกว่า แล้วแดดต่อวันเนี่ยจะน้อยกว่า นี่เราลองดูพระอาทิตย์ดูครับทุกคนน่าจะแสบตาแหละเพราะว่า เออเนี่ยประมาณสี่สิบห้าองศาเนี่ยนี่จะห้าโมงเย็นแล้วแดดยังสูงขนาดนี้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย อาการอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นกับสวนนะครับโดยเฉพาะต้นเล็กๆหรือต้นใหญ่ๆก็ยังมีให้เห็นนะครับ เกิดเป็นปกตินะครับ วิธีวิธีอ่าทำไมถึงเกิดอ่ะเพราะว่าพืชลำเลียงน้ำไปกินแล้ว อาจจะกินอิ่มแล้วนะในวันนั้นแต่ว่าเหมือนคนครับคนกระหายน้ำสัตว์เนาะก็กระหายน้ำทั้งวันคือเราอยากกินน้ำทั้งวันพอแดดร้อนมากๆเนี่ยถ้าเราได้กินน้ำเต็มที่เอ้ยเราสดชื่นใช่ไหมครับเราสดชื่นเรากระปรี้กระเปร่าต้นไม้เนี่ยเราให้เขาสมมติอ่าช่วงเช้าเนี่ยประมาณแปดโมงเราให้เสร็จทีนี้แดดมันก็แรงทั้งวันเรื่อยๆถูกไหมครับพอแดดแรงทั้งวันเรื่อยๆเสร็จเออช่วงบ่ายน้ำอาจจะขาด คือเขากินไปแล้วสต็อกแล้วและตรงนี้ขาดหน่อยนะครับอาจจะมีอย่างนี้บ้างแต่ว่านี่ไม่ใช่โรคอันตรายนะครับอย่าไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้จริงให้ให้ซีเรียสมากแบบอ่ากังวลเกินไปนะครับ ถ้าเขาได้รับน้ำเพียงพอนะครับแค่น้ำอย่างเดียวนะพี่กิตครับแค่น้ำพอสมมุติเราให้เช้าเสร็จแล้วบ่ายเราให้อีกเหยาะๆหน่อยนึงสักยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยเออเขาได้น้ำเพิ่มอาการแบบนี้ก็จะค่อยๆหายไปครับค่อยๆหายไปอาการนี้เป็นอาการตามฤดูกาลนะครับผมช่วงที่แดดเข้มแดดแรงเท่านั้นนะครับเจ้าของสวนหรือคนงานอันเนี้ยทุกคนบริหารจัดการถูกแล้วแต่บางครั้งแดดแรงก็จะเกิดอาการนี้บ้างของฤดูกาลแต่ถ้าสมมุติว่าเราให้น้ำเพิ่มอีกสักหน่อยเหมือนพืชเขาบ่ายๆเขาหิวน้ำอีกเขาขอกินอีกเราให้อีกอาการนี้ก็จะหายไปโดยธรรมชาติเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่านี่เห็นไหมต้นนี้เขาเริ่มแตกใบแล้วนะครับเริ่มเริ่มแตกตายอดเริ่มอะไรมาแล้วนะครับดีขึ้นแล้ว โอเคเลยครับผมขอบคุณนะครับ